สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องชัยชนะแห่งความเชื่อ ซึ่งมาจาก
คำเทศนานี้
ที่อ้างอิงพระธรรม1ยอห์น5ข้อ 4 คือเนื้อหานี้เนี่ยกำลังพูดถึงแนวคิดเรื่องการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณ ที่เราอาจจะต้องเจอกันในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ ลองมาดูกันครับว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ประเด็นหลักๆ เลยเนี่ยมันเหมือนมีสงครามอยู่นะครับ เป็นสงครามที่มองไม่เห็น ระหว่างคนเรากับสิ่งที่เรียกว่าระบบของโลก หลายๆ คนเนี่ยอาจจะกำลังพ่ายแพ้กับพวกความโลภความเย่อหยิ่งหรือว่าตัณหาต่างๆ จนเหมือนกลายเป็นทาสของมันไปเลย
ใช่ค่ะ คือใน1ยอห์น5ข้อ4เนี่ยระบุไว้ชัดเจนเลยนะคะว่า ทุกคนที่เกิดจากพระเจ้าก็มีชัยเหนือโลก และความเชื่อของเรานี้แหละเป็นชัยชนะที่มีชัยเหนือโลก คือที่น่าสนใจมากๆก็คือ ท่านยอห์นปกติท่านจะเขียนเน้นเรื่องความรักมากๆเลยนะคะ แต่พอมาข้อนี้เนี่ยกลับใช้คำว่าสงคราม ใช้คำว่าชัยชนะแบบชัดเจนมาก ซึ่งมันไม่ใช่ชัยชนะแบบแข่งกีฬานะคะ แต่เป็นชัยชนะในสงครามฝ่ายวิญญาณจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห ฟังดูเข้มข้นเหมือนกันนะครับ แล้วในเนื้อหาก็มีการเปรียบเทียบที่ผมว่าเห็นภาพดีนะครับ ชีวิตคริสเตียนเหมือนวิ่งมาราธอน ไม่ใช่วิ่ง100 เมตรจบ คือสู้กันยาวๆตลอดชีวิตเลย
ใช่ค่ะ
ชนะเมื่อวาน วันนี้ก็อาจจะต้องเริ่มสู้ใหม่อีกแล้วอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ แล้วไอ้ระบบโลกที่ว่าเนี่ยนะคะ คือมันก็มีกลยุทธ์ของมันนะ ในการโจมตีเรา อย่างแรกเลยคือการบังคับค่ะ แบบว่ากดดันให้เราต้องทำตามกระแสโลก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องแฟชั่น ค่านิยมสังคม หรือแม้แต่การทำธุรกิจที่อาจจะไม่ค่อยซื่อสัตย์เท่าไหร่ ที่เราชอบได้ยินว่า เอ้ย ใคร ๆเขาก็ทำกัน อะไรแบบเนี้ย
ครับครับ
พอเราไม่ทำตามเนี่ยก็อาจจะโดนมองว่า เออ เชย หรือแบบถูกกีดกันไปเลยก็ได้ ในคำเทศนานี้เปรียบเทียบได้น่าคิดมากเลยนะคะ เขาบอกว่าผู้เชื่อเนี่ยเหมือนปลาเป็น ที่ต้องว่ายทวนน้ำตลอดเวลา
ว่ายทวนน้ำ
ใช่ค่ะ คือว่ายทวนกระแสโลกเพื่อจะทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า ซึ่งต่างจากปลาตายที่มันก็ลอยไปตามน้ำเรื่อย
การเป็นปลาเป็นนี่ ฟังดูแล้วต้องใช้พลังเยอะเหมือนกันนะครับ ต้องตั้งใจจริงจังเลย เพราะกระแสมันน่าจะแรงน่าดู
ๆ ใช่ค่ะ ต้องสู้ตลอด
แล้วนอกจากบังคับแล้วมีกลยุทธ์อื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อีกอย่างคือการล่อลวงค่ะ ระบบโลกมันจะชอบเสนอทางออกที่ดูเหมือนง่าย ๆนะคะ ให้กับปัญหาชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สิน เรื่องครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ โดยจะชวนให้เราแบบว่าทิ้งหลักการไปเลย ทิ้งความซื่อสัตย์ความเชื่อไปก่อน อาจจะบอกว่าเอานะไม่ต้องมายำเกรงพระเจ้าขนาดนั้นหรอกอะไรทำนองนั้นนะคะ
อืม ครับ
แต่นี่แหละค่ะ คือกับดักเลย เพราะสุดท้ายแล้วมันจะทำให้ปัญหาหนักกว่าเดิมอีก เปรียบเหมือนกิ้งก่าเลยนะคะ คือศัตรูมันเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีไปเรื่อยๆ เราจับทางไม่ค่อยทัน
โอ้โห มีทั้งกดดัน มีทั้งล่อลวงเลยนะครับ แล้วทีนี้มุมมองเรื่องความสำเร็จที่คนส่วนใหญ่คิดกัน กับชัยชนะที่คำเทศนานี้พูดถึงเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างครับ
จุดนี้น่าสนใจค่ะ ความสำเร็จแบบโลกที่เราเห็นกัน เช่น เงินทอง ชื่อเสียง ตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆ อะไรแบบนี้นะคะ มันอาจจะไม่ได้นำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงเสมอไป
ครับ
บางทีอาจจะทำให้เรากลายเป็นทาสของมันด้วยซ้ำ คือเหนื่อยมาก วิ่งตามตลอดเวลา แล้วสุดท้ายก็อาจจะรู้สึกว่างเปล่าอยู่ดี แต่ชัยชนะที่แท้จริง คือการที่เราสามารถยืนหยัดในความเชื่อของเราได้อย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวไปกับการโจมตี ไม่ว่าโลกจะมาไม้ไหนก็ตาม อันนี้แหละค่ะ คือชัยชนะ
แล้วอะไรคือหัวใจสำคัญหรือกุญแจที่จะทำให้เรามีชัยชนะแบบนั้นได้ล่ะครับ
กุญแจสำคัญที่สุดก็คือความเชื่อค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของเหตุผลอย่างเดียวนะคะ มีการเปรียบเทียบด้วยว่าความเชื่อเหมือนแสงอาทิตย์เลย สว่างมาก ส่วนเหตุผลเนี่ยอาจจะเหมือนแสงเทียน
อืม อ๋อครับ
คือความเชื่อในที่นี้หมายถึงการที่เราวางใจในพระสัญญาของพระเจ้าแบบหมดใจเลยค่ะ แม้ว่าสถานการณ์ตรงหน้ามันอาจจะดูแบบมืดมนสิ้นหวังก็ตาม เหมือนอย่างโยเซฟหรือดาวิดที่เจอเรื่องหนักๆในชีวิตนะคะ ความเชื่อแบบนี้แหละค่ะ ที่จะช่วยขจัดความกลัวความกังวลออกไปได้ เหมือนกับว่าเรากำลังยืมพลังจากพระเจ้ามาใช้เลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เป็นการพึ่งพาฤทธิ์อำนาจที่เหนือกว่ากำลังของเราเองสินะครับ แล้วในคำเทศนาก็ย้ำด้วยนะครับว่า ต้องเป็นคนที่เรียกว่าบังเกิดใหม่จากพระเจ้าเท่านั้น ถึงจะได้รับชัยชนะเหนือโลกแบบนี้ได้
ใช่ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงจากภายในจริงๆ
ครับผม ถ้าให้สรุปสั้นๆ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดก็คือ การจะเอาชนะแรงกดดัน หรือสิ่งล่อลวงต่างๆ ของโลกเนี่ย มันไม่ได้มาจากกำลังของเราเองเป็นหลักเลย แต่มาจากความเชื่อที่มั่นคงในพระเยซูคริสต์และการที่เราตัดสินใจจะดำเนินชีวิตตามแนวทางของพระเจ้า ถึงแม้ว่ามันจะยาก หรือต้องว่ายทวนกระแสสังคม อย่างที่เราคุยเรื่องปลาเป็นนั่นแหละครับ
ใช่ค่ะ
ก็เหมือนที่ 1 ยอห์น 5.5 บอกไว้เลยนะครับว่าคนที่มีชัยชนะเหนือโลก ก็คือคนที่เชื่อว่าพระเยซูทรงเป็นพระบุตรของพระเจ้านั่นเอง
ค่ะ แล้วประเด็นที่น่าจะชวนให้เราคิดต่อจากเนื้อหาทั้งหมดนี้ก็คือว่า ถ้าความเชื่อมันเป็นกุญแจสำคัญจริง ๆ ในการยืนหยัดต่อสู้ แล้วก็เอาชนะแรงกดดันสิ่งล่อลวงต่างๆ ที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ การที่เราจะสร้างเสริม หรือรักษาความเชื่อของเราให้มันเข้มแข็งอยู่เสมอ ที่ท่ามกลางโลกปัจจุบันที่มันเต็มไปด้วย สิ่งเร้าแรงกดดันสารพัดรูปแบบเลย แล้วมันก็มาแบบไม่หยุดหย่อนด้วยนะคะ การรักษาความเชื่อให้เข้มแข็งเนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไง แล้วเราแต่ละคนจะรักษาเส้นทางการเป็นปลาเป็นที่ต้องว่ายทวนกระแสอยู่ตลอดเนี่ยในแต่ละวันในแต่ละสถานการณ์ที่เจอได้ยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อมากค่ะ